สามเผ่าค่ะ
5 ขวบค่ะ
เวลา 21 นาฬิกา
อันนี้มือลอยกระทงค่ะ วันที่ 31 ตุลา 2563วันนี้แสบขึ้นเวทีค่ะ
เริ่มการแสดงรำวงย้อนยุควงโนเดมมิวสิกค่ะ ค่ะเหมือนอย่างที่น้องใหญ่ได้
เวทีรอบที่ 3 ปีนี้5 ขวบค่ะ
แจ้งกำหนดการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง
ขึ้นตั้งแต่3 ขวบ4 ขวบ5ขวบขึ้นจนกว่าอายุสิเกิน
ไปแล้วนั้นนะคะก็
<laughs> ปีนี้เพิ่นรับ5 ขวบถึง9 ขวบค่ะน้ำหอมบ่ได้ขึ้นน้ำหอมเพิ่ง 3 ขวบ
ในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงของการ เตรียมเวทีและเป็นช่วงของการรับลงทะเบียนสำหรับ
นี่ค่ะเพิ่งมา อาทิตย์ที่แม่หมายเลขอะไรลูก
หนูน้อยนพมาศที่จะเข้าร่วมประกวดในค่ำคืนนี้นะคะซึ่งตอนนี้ได้
หมายเลขอะไรคะ หันมาหันมา
สมัครไว้แล้วทั้งหมด10ท่านด้วยกันนะคะ
หันมาค่ะ น้ำหอมก็มาค่ะหอมสวัสดีค่ะ ไปแล้ว นี่พี่ใหม่ก็มา
สำหรับหนูน้อยนพมาศนะคะที่แต่งตัวเสร็จแล้วยังไม่ลงทะเบียนและมารับเบอร์นะคะมารับหมายเลขประกวดก็
ใหม่มาลูกมา ทิพย์จ๋า คือเปิดเลย
ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ของเราก็
หมายเลข 2
กำลังรับลงทะเบียนนะคะหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่จะจัดหมายเลขสำหรับเข้าประกวด
ทิพย์จ๋า วันนี้ปีนี้ใส่กระโปรงยาวค่ะ
ที่
หันมาค่ะ
ว่า แต่ละคนนะคะ
คันแล้วคันแล้ว
มี หมายเลขอะไรค่ะ
พี่ทิพย์จ๋า โอเค พี่ใหม่ด้วย ไหน น้ำหอมล่ะ กระโปรงหนูหลุดอีกแล้วมาไม่ทำให้ ไหนคะ มันหลุดในลูก โอ้ยโอ้ยตกไป
สำหรับหลักเกณฑ์การประกวดหนูน้อยนพมาศนะคะคุณสมบัติ
หาคุณยายก่อนค่ะ
อายุตั้งแต่ 5 ถึง 9 ปีนับถึงวันสมัครร่วมประกวดนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่จัดงานก็ได้เริ่มเปิดรับสมัครแบบเปิดทั่วไปไม่จำกัดภูมิลำเนานะคะ
นี่เวทีค่ะปีนี้เวทีสูง มีลำวงน้ำค่ะต้องลำวงอยู่ตลาดสด
แต่ต้องมีคุณสมบัติตามข้อหนึ่งก็คืออายุระหว่าง 5 ถึง 9 ปี
<laughs> พี่ทิพย์มานั่งรอแล้วหมายเลข2น้ำหอมบดดัวหอม <laughs> อันนี้เพื่อนห้องเดียวกันของทิพย์ค่ะ ห้องเดียวกัน3 คน เอาหอมหอมไปเลย <laughs> หอม หอมเลย แม่ว่าน้ำหอมหอมก็อยากถ่ายกับพี่อะลูก
ในตอนนี้นะคะทางท่านประธานในพิธีก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ
หอมหัวเปียก ร้อนไหมลูก ร้อนไหมคะ หอมมาทำอะไรหอมมาเชียร์พี่ทิพย์เหรอคะ พี่ทิพย์ทำยังไงนะทำยังไงนะพี่ทิพย์ชู่ๆยังไงนะ
ผ้าไหมแพรวา
พี่ทิพย์สู้สู้พี่ทิพย์ยังไม่ขึ้นค่ะรอก่อน
ราชาศิลป์จิต ราณีตเครื่องจักร
จะทำอะไรเหรอ
งานลูกงานในมือนี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงผู้ใดที่
หมาธรรมด
ผู้มา
หมาธรรมดาแต่แหละลูกมันทำอะไร
า
ขอให้ขายได้
เอานึกว่ามัน
ผู้ใดที่
เป็นหนูเหรอ
มีลูกเลี้ยงหลานพ่อแม่ไปทำงานที่กรุงเทพไปส่งมาเดินมา
ธรรมดา
ไหนคะหันมาสิ
อยู่ เนาะแล้วก็ผู้ใดที่ขายได้กับเป็นที่เป็นสิ่งกดเงินเพื่อที่ได้สิ่งเพื่อพี่น้องเออ
หมามันไม่ถึง
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
มันก็จะไม่เป็นไข้
นะครับในฐานะผู้แทนท่านในอำเภอนี้ก็ขอเปิดงาน
มันไม่
นี่ค่ะหมายเลข1
น้องจัสมินนะคะจากร้านตันหยงผ้าไทยส่งเข้าประกวดนะคะ
เดี๋ยวพี่ทิพย์หมายเลข2ค่ะอยู่นี่ อันนี้หมายเลข1
มาเลยค่ะ
นี่ต่อไป
ตามพิธีกรมาเลยนะคะ
แสบขึ้นไปแล้วค่ะหมายเลข 2
ยืนตรงนี้นะลูกยืนตรงนี้นะคะในช่วงนี้นะคะก็
หมูหอม
ท่านใดที่จะ
หอมไม่กำไรจังเลย
ส่งดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับน้องจัสมินรวมถึงหนูน้อยนพมาศทั้ง10หมายเลขนะคะก็
น้ำหอม
สามารถที่จะซื้อคูปองดอกไม้แล้วก็เอามาให้
หอมมาหาแม่
มอบให้กับน้องๆนะคะเป็นกำลังใจได้นะคะ
มารอดูพี่ทิพย์รอดูพี่ทิพย์ค่ะ
ค่ะ สำหรับหมายเลขต่อไปนะคะ
นี่นั่งลงพี่ทิพย์จะขึ้นมาแล้วอ่ะตบมือนะ
หมายเลข 2 เด็กหญิงปุญญนุชจุตาผิว
อ่ะนั่งนั่งนั่งพื้นนั่งพื้น นี่พี่ทิพย์มาแล้ว
หรือน้องน้ำทิพย์อายุ
โอเค
5 ปี
มาแล้วมาแล้ว
ศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลปีดี น้ำหนัก 19 กิโลกรัมส่วนสูง
จอดจอด
120 เซนติเมตร สัดส่วน 22 20 22 ความสามารถพิเศษ เต้นประกอบเพลง ร้านชัยเสรีมินิมาร์ทส่งเข้าประกวดค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะคะ หมายเลข2น้องปุญญนุชนิดนึงเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองนะคะ ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงปุยนุชจุตาผิวค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำทิพย์ค่ะ โรงเรียนอนุบาลปีดีอยู่ห้องอนุบาล3/2ค่ะ
พี่น้ำทิพย์
คุณแม่กับคุณยายกับน้องค่ะ
โอ้คุณแม่กับคุณยายกับน้องส่งเข้าประกวด จะแสดงอะไรคะวันนี้แสดงความสามารถพิเศษ
แสดงเมาคีล่าสัตว์ค่ะ
พร้อมไหมคะพร้อมเนาะ
พี่ทิพย์จะเต้น
เมาคีล่าสัตว์นะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องปุญญนุชด้วยค่ะ
พี่ทิพย์จะเต้นแล้วลูก เขากำลังจะเปิดเพลงให้ เอาเฮอล่ะ โทรศัพท์แม่เนสา
รอฝ่ายเครื่องเสียงสักครู่หนึ่งนะคะ
แม่ไปเบิ่งน้ำเขาเนี่ย
เมาคีล่าสัตว์ สามารถที่จะโยกย้ายไปกับน้องได้นะคะ
ค่ะพี่ทิพย์เต้นลูก
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดหนูน้อยนพมาศ
ขอบคุณค่ะ โทรศัพท์เหลืออยู่ปุ่นอะไรมาฟอนต่อค่ะ วอเต้น อ๋อล่ำล่ำลงล่ำ เอาปีนี้พี่ทิพย์ได้รางวัลค่ะ รองชนะเลิศอันดับ2หอมเขาไม่ได้ลอยตรงนั้นลูก เดี๋ยวพี่ทิพย์ก่อนนะ
เชิญท่านผู้อำนวยการทางด้านหน้าเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงบุญยนุชจุนทาผิวด้วยค่ะ
ตบมือให้พี่ทิพย์หน่อยลูกพี่ทิพย์ได้รางวัลด้วย
สำหรับน้องที่ได้รับรางวัลนี้จะได้รับรางวัลอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2นะคะ
มาดูสิ
จะได้รับเงินรางวัล 1,500 บาทพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ค่ะ
แม่
ค่ะท่านผู้อำนวยการยังอยู่บนเวทีอยู่นะคะ เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการยังอยู่บนเวทีอยู่นะคะ
แล้ว
สำหรับรางวัลต่อไปนะคะ รางวัลผลการตัดสินนะคะการประกวดหนูน้อยนพมาศ
ค่ะ ไปลอยอยู่ค่ะมาถ่ายรูปก่อนไหนได้รางวัลที่เท่าไหร่นะถือดอกไม้สิคะ รางวัลที่3ค่ะ
เอาละค่ะในลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวจะ
รองชนะเลิศอันดับที่ 2
เรียนเชิญพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะรวมถึง
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ในวันนี้แต่งกายด้วยชุดไทยสวยงามนะคะขึ้นบนเวทีเพื่อที่จะให้คณะกรรม